สวัสดีค่ะ ปุ๊กจาก เทค ควอลิตี้ ค่ะ เชื่อว่าหลายคนคงเคยรู้จักนวัตกรรมอาหาร Plant Based กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ยิ่งสายรักสุขภาพเนี่ยยิ่งรู้จักเป็นอย่างดีเลย เพราะมันเป็นเหมือนสิ่งที่ทดแทนการทานเนื้อสัตว์ได้เป็นอย่างดี Plant Based เทรนด์อาหารจากพืช ทางเลือกเพื่อสุขภาพ หากเราเป็นอีกคนที่อยากทานอาหารฟาสต์ฟู้ด แต่ตัวเองนั้นเป็นคนรักสุขภาพ การเลือกทานอาหารจากพืชก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางออกที่ดีมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เพราะเราจะได้ทานอาหารที่เราอยากทานในแบบที่ไม่รู้สึกผิด เพราะอาหารที่เราทานนั้นมีส่วนผสมที่เน้นพืชผักเป็นหลัก และไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์เลย ปัจจุบันมีการวางขายอาหารที่ทำจากพืชมากมายไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์ ลาบทอด ชีสบอล นักเก็ต ซาลาเปา หรือเมนู Ready to Eat อย่างลาซานญ่าชีส สปาเกตตี้ซอสต่างๆ ซึ่งสามารถหาซื้อได้ง่ายตามร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วไป แต่ด้วยนวัตกรรมอาหารที่ถูกพัฒนานี้ เหล่าผู้บริโภคอาจจะไม่แน่ใจว่า เนื้อสัมผัสของอาหารที่ทำจากพืชจะคล้ายกับอาหารที่ทำจากเนื้อสัตว์หรือไม่ เหล่าผู้ผลิตจึงต้องทดสอบเนื้อสัมผัสของอาหารเพื่อให้มั่นใจว่า อาหารที่ผลิตออกมานั้นจะมีเนื้อสัมผัสที่ดีเป็นที่น่าพอใจ โดยสามารถทดสอบได้โดยเครื่อง Food Texture Analyzer Model ที เอ Prime และเลือกใช้ Fixture เป็น Compression Plate ทดสอบแบบ ที พี เอ Texture Profile Analysis เป็นการทดสอบแบบจำลองการเคี้ยวด้วยฟันกราม สอง ครั้ง และเลือกใช้ Load Cell Capacity หนึ่งพัน นิวตัน การทดสอบแบบ ที พี เอ Texture Profile Analysis เป็นการทดสอบโดยใช้หัวโพรบแบบแผ่นแบน หรือที่เรียกว่า Compression Plate เป็นการทดสอบแรงกดบนตัวอย่าง สอง ครั้ง จำลองการใช้ฟันบดอาหารเพื่อศึกษาคุณสมบัติของตัวอย่างคือ Hardness แรงสูงสุดที่เกิดขึ้นระหว่างการกดหรือเทียบได้กับการเคี้ยวครั้งแรก มีหน่วยเป็นหน่วยของแรง เช่น นิวตัน Cohesiveness คือการเกาะติด ใช้อธิบายลักษณะเนื้อสัมผัส Texture ที่บ่งบอกถึงการเกาะตัวกันเองของเนื้ออาหาร หรือเชื่อมแน่นภายในโครงสร้างเนื้ออาหารนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ เป็นการทดสอบเนื้อสัมผัสของไส้เบอร์เกอร์ที่ทำจากพืช หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Plant Based และถ้าสนใจสินค้าหรืออยากส่งตัวอย่างมาทดสอบกับเราก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สอง แปด หก แปด เจ็ด แปด หรือรายละเอียดที่ขึ้นบนหน้าจอของท่านในตอนนี้ได้เลยค่ะ